สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะ สำหรับกราฟทองเช้าวันนี้จบเป็นแท่งเขียวค่ะเทรดเดอร์ เนื่องจากกราฟทองนะคะมาชน area ในส่วนของแนวรับพอดีทำให้กราฟทองนั้นมีการซื้อกลับและทำให้ day นั้นจบเป็นเขียวนะ เมื่อวานก็แพมไม่มีสักออเดอร์นะคะ เนื่องจากเมื่อวานก็ติดภารกิจในเรื่องของการไปมอบทุนการศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ อุบลรัตน์จัง เอ่อ จังหวัดขอนแก่นอยู่ที่อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเอง แล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นโรงเรียนนะคะ ดงบังคลุราชบำรุงที่อยู่เขาสวนกวางนะคะโค้ชแพมคาโรและก็ทีมงานแม่บ้านเทรด Forex รวมทั้งลูกศิษย์ค่ะนะคะ ได้นำนะคะเงินแล้วก็ไปมอบทุนให้กับน้องๆสองโรงเรียนค่ะ และในส่วนของกราฟเมื่อวานก็แพมก็มีการวิเคราะห์กราฟให้กับ วี ไอ พี และที่สำคัญคือกราฟมันไม่ตรงระบบการเทรดของเรานะคะทำให้ก็แพมค่ะไม่ได้ออเดอร์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการมอบทุนก็ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะทางผู้ใหญ่นะคะ ที่อยู่นะคะในส่วนราชการต่างๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ที่เดินทางมาต้อนรับโค้ชแพมและโค้ชทารรวมทั้งทีมงาน แล้วก็ลูกศิษย์นะคะที่เดินทางไปนะคะในส่วนของเมื่อวานในการมอบทุนนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะกิจกรรมดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex และที่สำคัญค่ะต้องขอขอบคุณนะคะลูกศิษย์โค้ชแพมและโค้ชทาโร่รวมทั้งนะคะผู้ติดตามเพจทุกท่านนะคะได้มีส่วนร่วมมอบทุนการศึกษาครั้งนี้ แล้วก็ได้นำภาพบรรยากาศและวิดีโอนะคะความประทับใจมาฝากและสามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้และรวมทั้งวิดีโออื่นๆนะที่จะนำมาฝากทุกท่านที่ช่องแม่บ้านเทรด Forex นะคะโอเคมาว่าในส่วนของกราฟของเราค่ะเทรดเดอร์เนื่องจากกราฟนะต้องบอกว่า แท่ง week นี่คือ พี เอ Sell นะก็แพมมองว่าถ้าสมมติว่ามีแรงขึ้นมากจริงเดี๋ยวต้องเช็คราคานี้ว่าสามารถยืนเหนือได้ไหม ราคา สามสามสามเจ็ด นะ สามสามสามเจ็ด ตรงนี้มันคือแนวต้านจุดหนึ่งแต่ต้องดูว่าถ้าสมมติว่ากราฟทองยังเลือกเทรนขึ้นอาจจะทำให้กราฟราคากลับขึ้นไปแต่ประเด็นคือเราต้องยึดหลักว่าเราจะเลือกอะไรนะก็แพมยังมองว่ากราฟนั้นมีโอกาสที่จะกลับลงมาแดงเพราะว่าในส่วนของ pattern day อ่ะมันเป็น pattern ของกราฟนะคะที่ตัด day ลงมาแล้วอาจจะเป็นแค่การกลับไปทดสอบแล้วก็ถ้าขึ้นไม่ได้จะลงต่อนะฮะ ภาพของ day นะคะภาพของ day เดี๋ยวเรามาว่ากันก่อน ภาพของ day นี่เป็นรูปแบบของการกลับเลยนะคะกลับตัวของ day เพราะว่าเนื่องจากกราฟทองก่อนหน้านี้คือเหมือนเป็นลักษณะของกราฟที่เป็นเทรนขึ้นนะคะแต่ว่าเขาไม่สามารถยืนเหนือได้นะคะทำให้กราฟนั้นตัดราคาลงมาแล้วก็แบบมองว่าอาจจะเป็นการแค่เด้งเด้งขึ้นไปแล้วไม่สร้าง high ก็ต้องกลับราคาลงมาแบบนี้ดังนั้นก็แบบก็มองว่าตรงจุดเนี้ยนะคะเป็นจุด sell ราคา สามสามสามเจ็ด แต่ว่าไอ้ สามสามสามเจ็ด เนี่ยเป็นการเช็คเฉยๆนะเช็คว่าแนวต้านเนี้ยคือแบบขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นได้โอเคเพราะว่าต้านคือมันถ้าสมมติกราฟเป็นเทรนขึ้นอะต้านมันก็ขึ้นได้แต่ว่าประเด็นถ้าเขากลับตัวก็คือเขาจะลงดังนั้นเราเช็คราคาไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจแต่ไม่ใช่กล้าต้านแล้วเขาปึ้งปั้ง sell เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาดู คือ day เนี่ยโค้ชแพมมองว่ามันเป็นการตัดเทรนค่ะ แล้วก็อาจจะมีการกลับขึ้นไป test แนวต้านแล้วสุดท้าย สมมติว่า day ขึ้นไม่ได้อาจจะเขียวจริง แต่ว่าถ้าสมมติว่าขึ้นไม่ได้ปุ๊บเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะก่อตัวลงมา เพราะว่าเป็นการชนแนวรับแล้วสุดท้ายก็แบบตืดๆแล้วก็อาจจะลงมาในวันพุธหรือวันพฤหัสแล้วก็ทำให้ day นั้นกลับตัวเป็นขาลงอะไรแบบนี้นะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องเช็คตรงนี้ดีๆค่ะในส่วนของ time frame day นะ ดังนั้นวันนี้โค้ชแพมอาจจะเป็นวันที่ได้ชมอีกหนึ่งวันนะคะในส่วนของกราฟว่าเออถ้าเขาขึ้นได้แต่ถ้าเขาขึ้นได้ก็ดันราคากลับขึ้นต่อเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะ ถ้ากราฟยังเป็นเทรนขึ้นอยู่ก็คือขึ้นต่อไปโน่นเลย ยืนเหนือ สามสิบเจ็ด เรียบร้อยกลายเป็นว่า week เป็น พี เอ buy นั่นคือเทรนขึ้น นะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้คุณจะเล็งฝั่งหน้า sell ก่อน เพราะว่า pattern และรูปแบบแต่ว่าแท่งเทียนตอนนี้ยังไม่ให้ sell อาจจะเป็นผู้ชมก่อนในช่วงของอวันนี้แล้วเดี๋ยวเช็คกราฟวันพรุ่งนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ การเป็นเทรดเดอร์ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันนะอันนี้โค้ชแพมต้องบอกก่อนคือไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันเราเลือกท่าเทรดที่ชัวร์ที่ชัด แล้วก็เข้าทำเงิน วางหลอดวางไม้ทำกำไร สัปดาห์นี้เราอาจจะเทรดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตก็ถือว่าเป็นการทำเงินในตลาดนี้แล้ว หรือบางท่านอาจจะได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตก็คือการเติบโตของการเติบโตในการเป็นนักลงทุนเรียบร้อยแล้วเพราะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องเทรดทุกวันหรือว่าเทรดทุกจังหวะแบบเนี้ยซึ่งการเทรดบ่อยมันจะทำให้เราเกิดความเสี่ยงนะคะแต่ถ้าถ้าเทรดแบบเอาชัวร์เอาชัดเอาตังค์นี่ก็คือแบบนะคะจุกๆหนอนๆแล้วเติบโตแล้วยั่งยืนเนี่ยต้องเลือกท่าเทรดนี้นะโอเคนะคะในส่วนของกราฟวันนี้คือ บางโบรกเกอร์จบเป็นแดงเออเป็นเขียวสั้นกว่าแดงนะบางโบรกเกอร์จบเป็นเขียวสั้นกว่าแดง ซึ่งจะทำให้มอง sell แต่โบรกเกอร์ Exness ทำให้มองว่าเป็น พี เอ buy แต่ทั้งหมดโค้ชแพมจะตั้งหลักในใจก่อนว่านะกราฟเป็น pattern รูปแบบของกราฟคือ day นั้นตัดเทรนสิ่งที่จะชัดจะชัวร์ก็คือต้องรอแท่ง day นะคะและในส่วนของ time frame เอช สี่ เนี่ยคือกราฟต่ำกว่าแล้วนะ time frame เอช สี่ เนี่ยหลุดแนวรับลงมาเหมือนการกลับขึ้นไป test แนวต้าน ซึ่งแนวต้านของกราฟทองก็จะอยู่โซนนี้ในส่วนของ time frame เอช สี่ และในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ก็คือนะคะในส่วนของแนวต้านตรงจุดนี้นี่เอง ดังนั้นวันนี้เราอาจจะดูอาการของกราฟก่อนว่ายืนเหนือจุดนี้ได้ไหมหรือยืนเหนือจุดจุดนี้ไม่ได้ก็มีการก่อตัวแล้วก็จะกดราคาลง ซึ่งก็แพมก็จะมีการอัปเดตเทคนิคให้กับลูกศิษย์แล้วก็นะคะ วี ไอ พี ที่เข้ามาเรียนในคลาสเรียน ระหว่างวันว่าเอ้ยสรุปแล้วหน้าเทรดของกราฟคืออะไรอ่าถ้าในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง นะมันจะมีท่าเทรดหนึ่งที่กรณีลงนะต้องต้องดูเช็คกราฟด้วย นะคะในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง อะค่ะมันจะมีท่าเทรดหนึ่งที่แบบกรณีที่กราฟนะคะจากกราฟที่กลายเป็นอ่าลงมาแล้วนะลงมาแล้วปุ๊บเขาอาจจะแบบอย่างเงี้ยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บสุดท้าย take high แล้วขึ้นไม่ได้ระวังนะ นี่คือท่าเทรดของการลง แล้ววันต่อมาจะทำให้กราฟลง ซึ่งท่าเทรดตรงนี้ก็คือคุ้นๆมากเลยนะคะ มันก็จะคล้าย day นั่นแหละอ่าดังนั้นก็ต้องดูอันนี้ เอช หนึ่ง นะคะ ภาพของ เอช หนึ่ง นะอ่าดังนั้นเราต้องเช็คกราฟอีกทีว่าแบบเออโอเคขึ้นได้ไหมเช่นแบบเหมือนมีการไต่ราคาเห็นไหมตรงนี้มีการไต่ราคาโยกปุ๊บอาจจะมีการย่อย่อแล้วลงไม่ได้ขึ้นปุ๊บแล้วสุดท้ายขึ้นไม่เกินนี้กดราคาลงแล้วลงยาวเลยค่ะเนี่ยอันนั้นก็เป็นสูตรการลงนะคะแต่ว่าทั้งหมดก็พยายามจะเช็คกราฟด้วยแท่ง day ถ้าวันนี้ day ไม่สวยเออนะอาจจะไปทำสวยก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะพักหรือว่าหากิจกรรมอื่นๆทำนะคะเทรดเดอร์นะคะเพราะว่าการที่เราเฝ้าดูกราฟมากๆเนี่ยมันทำให้เราอยากเข้านะ แต่โค้ชแพมอยากจะบอกความจริงกับคุณทุกคนว่า คุณแค่มีท่าเทรดที่คุณชัดเจน แล้วก็ทำเงินกับมันอย่างต่อเนื่อง คุณจะรวยมากนะคะรวยมหาศาล เพราะว่าการที่กราฟไม่ชัดเจนเราก็แค่ไม่เสี่ยง การไม่เสี่ยงคือการไม่เสียตังค์หรือตังค์ไม่ลด แต่ถ้าคุณรอท่าเทรดชัวร์ๆมันจะทำให้คุณเงินเพิ่ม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 และเพิ่มเยอะมาก เพิ่มแบบน่าอัศจรรย์จนบอกโอ้โหมันได้เยอะขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย แต่สำคัญคุณต้องมีวินัยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อน อาชีพนี้สำคัญมากความรู้มีแต่ขาดวินัยนี่ไม่ได้ตังค์แต่ถ้าคุณความรู้มีความรู้แน่นมีวินัยอันนี้รวยมากนะคะดังนั้นคุณอยากเป็นนักลงทุนที่รวยมากคุณจะต้องมีสองข้อนี้มีความรู้และมีวินัย ถ้าขาดข้อไหนให้ไปพัฒนานะคะอ่าแล้วก็สำคัญวันนี้นะหนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมสำหรับท่านที่ใช้โบรกเกอร์ Exness ใช้ partner โค้ชแพมและโค้ชเทโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ท่านจะได้รับกลุ่มไลน์นะคะในการแนะนำฟรีตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่เข้ามาแล้ววันนี้โค้ชแพมจะมีการวิเคราะห์กราฟทั้งวันแล้วก็มีคำแนะนำให้กับท่านนะคะขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจโค้ชแพมและโค้ชทาโร่รวมทั้งสนับสนุนโค้ชแพมและโค้ชทาโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex มาโดยตลอดแล้วก็สำหรับท่านไหนที่อยากได้กิจกรรมแบบนี้เช่นใช้โบรกเกอร์ Exness ใช้ partner โค้ชแพมหรือโค้ชทาโร่ก็สามารถสอบถามมาได้กับทีมงานนะคะซึ่งเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวจะมีสอนนะสอนเปิดพอร์ตนะโบรกเกอร์ Exness นะคะตั้งแต่ฝากเงินเติมเงินถอนเงินแล้วก็การใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม ที ห้า ซึ่งท่านจะได้รับคำแนะนำในเดือนสิงหาอีกหนึ่งเดือนเราจะตัดนะคะสมมติว่ารอบนี้ท่านไม่ทันก็คือไปอยู่กลุ่มเดือนสิงหารอเลยแล้วก็เดี๋ยวได้รับคำแนะนำสิงหาแล้วก็สำหรับข่าวดีสำหรับลูกศิษย์นะคะของโค้ชแพมและโค้ชทาโร่ที่เรียนค้ากับโค้ชแพมและโค้ชทาโร่นะคะมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะสาระสามารถ ทักเข้ามารับรางวัลนะคะสิทธิ์ในการรับคำแนะนำฟรีในเดือนสิงหาหนึ่งเดือนนะคะขอบคุณทุกท่านนะที่นะติดตามโค้ชแพมแล้วก็โค้ชทาโร่รวมทั้งขอบคุณทุกการเดินทางในอาชีพเทรดเดอร์ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณทุกนะกำลังใจที่ได้รับมาโดยตลอดแล้วก็โค้ชแพมและโค้ชทาโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex และก็ลูกศิษย์ค่ะพร้อมและก็ยินดีที่จะร่วมสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับวงการเทรดแล้วก็พี่น้องในวงการเทรดเราต้องการนะสร้างนะคะสิ่งที่ดีงามให้กับนะคะวงการเทรดอาชีพเทรดเดอร์แล้วก็ชื่อเสียงด้านดีในอาชีพเทรดเดอร์ที่อยากจะนะคะเป็นแรงบันดาลใจและก็เป็นทิศทางของการทำอาชีพเทรดเดอร์ให้กับลูกหลานต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสร้างไปกับโค้ชแพมและโค้ชโรจน์รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ขอบพระคุณจริงๆค่ะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะนี่คือสองต้านนี้แต่ว่าต้องเช็คก่อนต้านนี้